สวัสดีทุกคนวันนี้มนมีสูตรปุ๋ยธรรมชาติที่ช่วยไล่แมลงช่วยทำให้พืชผักงามแข็งแรงต้นกรอบหวานน่าทานและช่วยทำให้พืชในแปลงแข็งแรงสมบูรณ์ได้ด้วยวัตถุดิบที่มนกำลังกินอยู่นี้ หลังจากที่กินกล้วยเรียบร้อยเราก็ได้เปลือกมา และหลังจากที่ได้เปลือกเราก็หั่นแบบนี้เลยมีมากมีน้อยใส่ลงไปเลยบังเอิญว่ามีมะละกอหลุดร่วงอยู่ด้วยก็ใส่ลงไปเพื่อทำให้น้ำหมักของเราเข้มข้นขึ้นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ในส่วนที่ขาดไม่ได้เลยคือขี้เถ้าถ่านใส่ไปประมาณครึ่งกิโลและตามด้วยน้ำสองลิตรคนให้เข้ากันหมักปุ๋ยอย่างน้อยประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง ชั่วโมงแล้วก็นำมาใช้ผสมน้ำประมาณ สามถึงสี่ ช้อนใส่กับน้ำห้าลิตรและสามารถนำมาฉีดรดพ่นราดตั้งแต่ยอดจนกระทั่งถึงพื้นดินทุกๆ สามถึงห้า วันครั้งได้เลยตั้งแต่พืชอายุ ยี่สิบ วันขึ้นไปบอกเลยว่าสูตรนี้มีแคลเซียมแมกนีเซียมโพแทสเซียมมีความเป็นด่างจากน้ำขี้เถ้าที่แมลงไม่ชอบระคายผิวมีซิลิคอนซิลิกาที่ทำให้พืชเจริญเติบโตทำให้ผนังเซลล์แข็งแรงสมบูรณ์เห็นไหมว่าสูตรของเราทำง่ายใช้ดีใครก็สามารถทำได้โดยเฉพาะคนปลูกผักทานเองและอย่าลืมกดติดตาม